สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ น้องดวงใจมาสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คลิปนี้นะคะ น้องดวงใจก็มีอะไรมาโชว์นะคะ อยากจะโชว์นะคะ ความแข็งแรงของน้องดวงใจ ก็พากันตื่นตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ ปลุกแม่วาตั้งแต่เช้ามืดเลย ก็พากันออกมาเล่นนะคะ กับพี่ๆ น้องดวงใจก็เป็นคนปลุกนะคะ พอปลุกเสร็จแล้วก็ตามด้วยพี่ๆนะคะ ก็พากันออกมาเล่น ก็เล่นกับพี่มีขวัญแล้วก็พี่มีสุขนะคะ นี่นะคะ น้องดวงใจจะโชว์ความแข็งแรงโดยการลับเล็บโชว์พ่อๆแม่ๆนะคะ นี่นะคะ ซอยยิกเลยค่ะ เขาแข็งแรงนะคะ เห็นเขาตัวเล็กแบบนี้แต่น้องแข็งแรง ตอนนี้ก็มีเริ่มกินอาหารบำรุงนะคะ อาหารบำรุงของแมวเด็กแมวแรกเกิด ก็ค่อนข้างจะโตไวนะคะ ช่วงนี้แม่วาสังเกตดูนะคะ แข็งแรงนะคะ ดูนะคะ เพิ่งจะกินอิ่มไปดูท้องนะคะ โชว์ความแข็งแรงให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ดูนะคะ ถึงหนูจะตัวเล็กแต่หนูก็แข็งแรงนะคะ ก็ให้เวลาน้องอีกสักช่วง เวลาสักเดือนหนึ่งเนี่ยแม่วาก็จะคิดว่านะคะ คงจะเห็นความพัฒนาการของน้อง ร่างกายของน้องจะโตไวมากกว่านี้อีกเยอะนะคะ ตอนนี้ก็น้องก็กินได้เล่นกับพี่ๆนะคะ น้องดูแลมีความสุข หลังจากที่เขาลับเล็บเล่นแล้วนะคะ เขาก็มาแอบในอุโมงค์ของน้องนะคะ อุโมงค์หลุมหลบภัยของน้องเขา พี่มีขวัญก็มาเข้ามานะคะ มาเล่น นี่นะคะ น้องร่าเริง สุขภาพจิตน้องดีนะคะ สุขภาพร่างกายน้องก็ดีตามมาด้วยนะคะ ก็ตื่นมาก็นี่นะคะ พากันเล่น เขามีความสุขกับพี่ๆเขานะคะ ยังถือว่ายังโชคดีนะคะ ที่ว่าน้องเขายังมีพี่มีขวัญนะคะ เป็นเพื่อนเล่น เป็นพี่เลี้ยง ที่คอยเล่นกับเขามาตลอดตั้งแต่น้องเริ่มลืมตามานะคะ ก็จะมาแอบนี่นะคะ เขาบอกแล้วว่าน้องดวงใจเขาจะชอบชอบตรงใต้โต๊ะนะคะ เขาจะชอบมาเล่นอยู่มาแอบพี่มีขวัญ แม่วาก็เลยตั้งให้นะคะ ตรงนี้เป็นหลุมหลบภัยของน้องดวงใจนะคะ นี่นะคะ เล่นกับพี่มีขวัญ พี่มีขวัญเขาก็จะออกแนวค่อนข้างที่จะเล่นแรงนะคะ แอบเล่นเล่นปิดแอบกันกับพี่มีขวัญ นี่นะคะ คู่ปรับน้องมีขวัญก็คือพี่มีโชคนะคะ ดูเขาเล่นกันนะคะ ก็เขาเล่นแบบนี้ค่ะ แม่วาห้ามก็ไม่รู้จะห้ามยังไงนะคะ เขาก็เล่นแบบนี้มาตลอด น้องผักบุ้งนะคะ นี่นะคะ น้องผักบุ้งก็นั่งมอง มีขวัญกับมีโชคเขาเล่นกันนะคะ เปลี่ยนคู่เล่นนะคะ น้องมีขวัญก็มาเล่นกับพี่มีสุขแทนนะคะ ตอนนี้ น้องมีสุขก็ร่าเริงดีขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายของน้อง แต่แม่วาก็ต้องบำรุงนะคะ บำรุงอาหารแมวป่วยช่วยด้วย แล้วก็วิตามินเสริมภูมินะคะ น้องมีสุขต้องกินอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณหมอก็ให้กินนะคะ เพื่อเสริมภูมิให้กับน้องมีสุข ตอนนี้ก็สุขภาพดีเล่น นี่นะคะ ค่อยๆออกมาจากหลุมหลบภัยนะคะ มาดูพี่ๆเขาเล่นกัน เอ็นดูนะคะ แม่วาเอ็นดูนั่งนั่งถ่ายคลิปไปแม่วาก็ขำนะคะ ความอยากเล่นกับพี่ๆก็มี แต่ว่าความกลัวก็มีนะคะ ดูนะคะ ยุกยิกยุกยิกนั่นนะคะ ลุ้นอยากเล่นกับพี่ แม่วาถ่ายไปแล้วก็ขำไปนะคะ ดูนะคะ แอบแอบมุดเข้าหลุมหลบภัยต่อ เอ็นดูน้องนะคะ ความน่ารักน้องดวงใจเขามีเยอะ แม่วานี่หลงเลยนะคะ เอ็นดูทั้งกอดทั้งหอมทั้งวันนะคะ ถึงจะตัวเล็ก ผอมไปหน่อยหนึ่งก็แม่วาก็เอ็นดูและหอมทั้งวันนะคะ ความไร้เดียงสาของน้อง ความฉลาดของน้องสุดๆเลยนะคะ แม่วายอมรับเลย เป็นลูกแมวที่ฉลาดมาก ไอ คิว สูง เรียนรู้ไวนะคะ ทุกๆอย่าง น้องเขาจะแอบจำพวกพี่ๆมานะคะ โอ้โห ชะเง้อมองค่ะ คอระยาวเลย เหมือน อี ที เลยค่ะ ชะเง้อมองค่ะ พี่ๆเขาไปไหนกันแล้ว แอบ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 วิ่งเข้าหลุมหลบภัย อืม เรียก เรียกแม่ เรียกแม่ เห็นแม่นะคะ นี่นะคะ แอบ แอบมอง พี่ๆไปไหนกันหมดแล้ว แอบมอง อืม พวกพี่ๆก็เล่นแรงกันนะคะ หลังจากที่แอบมองพี่ๆกันได้สักพักหนึ่ง แม่วาก็เอาอาหารให้น้องกินนะคะ เป็นอาหารเปียกผสมกับอาหารเสริมนะคะ ก็น้องกินเก่งนะคะ ช่วงนี้ดูดูท้องนะคะ กินเยอะ ถ้าน้องยังกินเก่ง กินได้ขนาดนี้ อีกสักเดือนหนึ่งก็คงจะมีเนื้อมีหนังนะคะ แม่วาก็จะพามาดูพี่ๆนะคะ วันนี้แม่วาก็ หาสิ่งคลายเครียดมาให้กับเด็กๆนะคะ วันนี้ก็ไปถอน กัญชาแมวข้างบ้านนะคะ ที่แม่วาปลูกไว้ เอามาให้กับเด็กๆนะคะ ได้คลายเครียดกัน ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ก็ เด็กๆเขาจะชอบนะคะ ชอบชอบมาก นานๆกินทีนะคะ พี่มีบุญนี่ กินไปหลายต้นแล้วค่ะ อาการเริ่มออกแล้วนะคะ เริ่มกลิ้งแล้วค่ะ เริ่มกลิ้งแล้ว เริ่มกลิ้ง เริ่มมวนแล้วนะคะ พี่มีบุญ พี่มีบุญก็นั่งอยู่กับสีดำก็น้องโคล่านะคะ แล้วก็ น้องมีสุขนะคะ กำลังกิน รากกัญชาแมวอยู่นะคะ มีบุญนี่ ถ้ากินไปได้สักพักหนึ่งอ่ะ เขาจะกลิ้งเลยนะคะ มีบุญ ซุกค่ะ ข้างบนนี้ก็คือน้องกาฟิลกับ น้องเตี้ยเตี้ยนะคะ กาฟิลก็เมาแล้วค่ะ ก็ถ้ามีเสียงไก่รบกวนแม่วาก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ เพราะว่าข้างบ้านแม่วาเขา เลี้ยงไก่นะคะ เลี้ยงไก่ไว้ขาย เลี้ยงไว้เยอะ ก็จะมีเสียงไก่รบกวนหน่อยนะคะ นี่นะคะ พากันกิน นอกจากพัดลมนะคะที่ เราเปิดให้เขาคลายร้อนเพื่อคลายเครียดแล้ว แม่วาก็ว่า กัญชาแมวนะคะ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยคลายเครียดให้กับเด็กๆได้นะคะ ดูจากการลักษณะนะคะ ดูเขามีความสุข พอเขาได้กินได้ลิ้มรสไปแล้ว มองดูเขาเคลิบเคลิ้มเหมือนเขาคลายเครียดนะคะ น้องเตี้ยเตี้ยกับน้องกาฟิลก็ มีความสุขนะคะ ดูนะคะ ฟิน ดูเด็กๆแต่ละคนแล้วเขามีความสุขมากนะคะ ในการกิน ในการที่เขาได้สัมผัสกับต้นกัญชาแมวนะคะ ก็ แม่วานะคะ ยังดีที่ว่ามี มีไว้ให้เขากินตลอดเลย เพราะว่าแม่วาจะปลูกเอาไว้นะคะ แถวข้างบ้าน เวลาเดินไป ข้างๆบ้านบางทีแม่วาก็จะดึงจะถอนมาไว้ให้กับเด็กๆนะคะ นี่นะคะ น้องปฐมของเรา เขาก็มีความสุข ในกรงของเขานะคะ เขาก็ฟิน ฟินในกรงของเขาค่ะ น้องปฐม มีกิ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวกินไปได้สักพักหนึ่งน้องปฐมเขาก็กิ้ง เขาก็ฟิน ต้องให้กินเยอะๆค่ะ น้องปฐมจะได้ดุน้อยๆหน่อยค่ะ จะได้อารมณ์ดีๆ กัดแม่น้อยๆหน่อยค่ะ นี่น้องลูกเทานะคะ น้องลูกเทาก็ปีกออกมากินอยู่คนเดียวนะคะ มีความสุขนะคะ กินอยู่คนเดียว น้องลูกเทานะคะ ค่อยๆแทะ ต้นไม่ค่อยใหญ่นะคะ ต้นเล็กค่ะ ต้นใหญ่แล้วเด็กๆก็ไม่ค่อยกินนะคะ รากเขาจะแข็ง อันนี้ต้นเล็กรากเขาจะค่อนข้างที่จะอ่อนนะคะ รากเขาจะนิ่มอ่อน ถ้าต้นใหญ่เกินรากแข็งเด็กๆไม่ค่อยกินค่ะ น้องเมษานะคะ น้องเมษาก็กำลังฟินนะคะ แยกมากินอยู่คนเดียวค่ะ อืม กินไปถูไปนะคะ น้องเมษาแม่วาเห็นลูกๆมีความสุข แม่วาก็มีความสุขไปกับลูกๆด้วยนะคะ นี่น้องมีโชคนะคะ น้องมีโชคก็ฟินอยู่คนเดียวค่ะ เดี๋ยววันที่ยี่สิบนี้น้องมีโชคกับน้องมีขวัญก็จะไปรับวัคซีนเข็มสองพร้อมกันนะคะ พร้อมด้วยเดี๋ยวแม่วาก็จะพาน้องดวงใจไปตรวจสุขภาพด้วยค่ะ นี่นะคะ พามาดู แก๊งแมวมึนนะคะ แก๊งแมวมึน แก๊งแมวมึน นำทีมโดยน้องมณี น้องออมสิน น้องน้ำชา น้องกาแฟ น้องโอเลี้ยง แล้วก็น้องบุญรอด น้องแมวพิการขาขาดนะคะ แก๊งนี้เขาจะอยู่ด้วยกันนะคะ แก๊งแมวมึน ก็มีความสุขนะคะ ดูนะคะ แย่งกันกิน น้องบุญรอดกิ้งแล้วนะคะ นี่นะคะ น้องบุญรอดนี่เขาจะชอบมากๆเลยนะคะ กินไป กินไปก็จะกลิ้งไปทุกครั้งเลยนะคะ ความสุขที่เราไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหนนะคะ เจอที่ไหนก็ถอนเอามาให้กับลูกๆนะคะ เราไม่ต้องไปซื้ออะไรที่แพงๆ บางครั้งเด็กๆก็ไม่ได้ชอบของแพงๆนะคะ นี่นะคะ หาได้โดยไม่ยาก ตามบ้านเราบ้านนอกจะมีเยอะนะคะ แถวกรุงเทพจะค่อนข้างหายากนะคะ แมวกรุงเทพก็แถวแถวกรุงเทพก็จะมีแต่คอนกรีตจะไม่ค่อยได้สัมผัสกับยอดเอต้นกัญชาแมวนะคะ บางครั้งก็นึกสงสารนะคะ ยังดีที่แถวบ้านนอกของเราหาง่ายนะคะ ต้นกัญชาแมว พามาชมอีกห้องหนึ่งนะคะ แก๊งแมวรุ่นใหญ่นะคะ เด็กๆก็พากันฟินเลยค่ะ ชอบชอบกันมากๆนะคะ แมว รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นบุกเบิกเลยนะคะ ที่แม่วาเลี้ยงพวกเขามา ส่วนมากก็จะมีอายุสิบกว่าปีขึ้นไปนะคะ เขาจะเป็นแมวสันโดษจะไม่ค่อย ยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ เด็กๆก็ฟินนะคะ ฟินพากันฟิน วันนี้ก็แทบจะรวมเด็กๆทั้งบ้าน มีบุญลูกแม่วาเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะได้เห็นเด็กๆที่บ้านแม่วาเยอะหน่อยนะคะ แม่วาก็ต้องขอฝากทุกๆท่าน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วาด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตา ทุกๆกำลังใจ ที่ท่านส่งมอบมาให้กับเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วาเสมอมานะคะ คลิปนี้แม่วาก็หวังว่านะคะ ทุกๆท่านคงมีความสุขกับเด็กๆไม่มากก็น้อยนะคะ ทุกๆท่านได้เห็นความน่ารักของเด็กๆก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ